ยังไม่แปลงร่างยังไม่แปลงร่าง แปลงไม่ได้ มันไม่น่าดีเท่าไหร่ด้วยถ้าเราแปลงร่าง เดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจ เขาเขาจะเขาจะไม่ get ความเป็นไทย ความเป็นไทยที่เขาแปลว่าอิสระเนาะ ซึ่งเราเราคนไทยก็ get แหละ แต่ว่าผมว่าคนญี่ปุ่นเขาน่าจะงง เขาน่าจะไม่ get เท่าไหร่ เขาน่าจะตกใจเลยแหละ ดังนั้นผมว่าอย่าเลยดีกว่า เราเก็บความเป็นคนไทยไว้กับตัวเอง ฟูวิน lost in Japan? No, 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 no. ไม่ lost ไม่ lost ไม่หลง ไม่หลง ผมผมรู้อยู่ว่าผมอยู่ที่ไหน No, no, no. ไม่ lost ไม่ lost แล้วกูอยู่ที่ไหนวะ จะเดินไปไกลไหม เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปจนกว่า จะพอใจ เอาจริงๆอ่ะ เหตุผลที่เดินตอนดึกอ่ะ ถ้าหลักๆแล้วอ่ะ เป็นเพราะว่าเดินย่อย <coughs> เวลามาแฟนมิตรต่างประเทศอ่ะ มันจะเสร็จงานประมาณแบบสองสามทุ่มใช่ปะ แล้วสามทุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปกินข้าว ทีนี้กินข้าวประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มมันกินข้าวเสร็จห้าทุ่มครึ่ง แล้วถ้ากลับมาห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนมันจะนอนเลยเนี่ย มันก็ไม่น่าดีเท่าไหร่ มันอิ่ม และมันก็คงอ้วนด้วย ก็เลยจะรู้สึกผิดทุกครั้ง แล้วก็จะออกมาเดิน เพื่อย่อย นั่นแหละเหตุผลหลัก ในการออกมาเดินแบบนี้ แต่ว่าถ้าแบบประเทศไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบเออ อากาศอาจจะร้อนๆหน่อย ก็จะหาแบบหาฟิตเนสของโรงแรมเดิน แต่ว่าของที่นี่ไม่ค่อยมีนะครับ Gengo, we'll call you next week. I've been waiting for your call for like two weeks, man. เดินยังไงไม่ให้หลง เรามีนวัตกรรมนะครับผม มันเป็นนวัตกรรมที่ดีมากต่อมนุษยชาตินะครับ ก็มันเรียกว่า จี พี เอส ครับ แล้วก็มี Product Product หนึ่งที่ใช้ได้ work มากเลย เขาเรียกว่าแผนที่ครับ Map ครับ ซึ่งการที่มี จี พี เอส กับ Map เนี่ย มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมาก เพียงแค่เปิดแผนที่ และกดไอ้ตรงสามเหลี่ยมแล้วเราจะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนบนโลกครับ แล้วเราก็ดูแผนที่ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราสามารถเดินไปที่ไหนได้ เดินไปที่ไหนไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มี จี พี เอส ไม่เป็นไรครับ เพียงแค่เปิดแผนที่ออกมา แล้วก็ดูว่ารอบข้างคุณมีอะไร อย่างเช่นนี่ ข้างหน้าผมมันมี Family Mart ดังนั้นการที่มันมี Family Mart ข้างหน้า คุณก็สามารถหา Family Mart ได้บนแผนที่ แล้วเวลาคุณหา Family Mart บนแผนที่ปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน นี่ครับคือวิธีการใช้แผนที่นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่หลงครับ ผมเชื่อว่าคุณจะไม่หลงแน่นอน ถ้าไม่มีเน็ตเปิดแผนที่พี่ เปิดแผนที่ work สุด จริงๆ พรุ่งนี้วันเกิดโฟร์แล้วคุณจะให้อะไรโฟร์ดี จริงไหมเนี่ย เอ่อ ยังไม่รู้ครับ เพราะลืมครับว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน เอาพูดแบบพูดแบบพูดแบบตรงตรงๆเลย ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือลืมว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน ก็ เออ ก็ ชิบหายละ <laughs> เออ อะไรลบลบทิ้ง ลบไลน์ทิ้ง ลบไลน์ทิ้ง ไม่เป็นไร คงไม่รู้หรอก แต่ว่า ของขวัญวันเกิดต้องรีบหาละ เอาละ เออ เออ วาวุ่นแล้ว เอ้ย ไม่วาวุ่นแล้ว ไม่ไม่วาวุ่นพี่ ไม่วาวุ่น ไม่วาวุ่นบ้านะใครวาวุ่น ใครจะไปวาวุ่นอะไร ไม่มี เนาะ พรุ่งนี้วันเกิดโฟคืออีกห้าสิบนาที พูดจริงไหมเนี่ย อีกห้าสิบนาทีคือ โอ้ shit ก็ต้องโทรก่อนแหละ <laughs> ก็ต้องโทรไปแฮปก่อนแหละ อ่ะ ตั้งไว้ <laughs> ตั้งไว้ตีสองไปเคาะห้อง อืม อาการเราออกไม่เปล่านะ ใครใครอาการออกบ้านะ อืม ร้องเพลงง้อเพื่อง้อ ไม่ต้องง้อคือ มันยังไม่ถึงวันเกิดเขาไง เราก็แฮปตรงวันเกิดอยู่ดีไง มันไม่ได้เลยวันเกิดไง ถ้ามันเลยวันเกิดมันก็อาจจะแบบเฮ้ยอาจจะต้องมีร้องเพลงง้อนิดๆหน่อยๆไงแต่ว่าอันนี้ อันนี้มันยังไม่เลยไง ยังไม่ถึงไง อืม เนาะ อุ้ย ภูมินไปไหน ไปที่ที่ ไม่มีปูน ไปที่ที่ปูนไม่อยู่ ไปที่ที่ปูนจะหาไม่เจอ ได้ไหมคำตอบนี้ อยู่เดินเดินเล่นอยู่เดินเล่นอยู่ เอ่อ เดินมา จากโรงแรมนิดนึง เดินมาไม่ได้ไกลมาก เอ่อ ประมาณ สองพันกิโลนะ ตอนนี้ เอ่อ เดินมา ข้ามรัสเซียละ ไม่ใช่ข้ามรัสเซียเขาเรียกอะไรเดินมาถึงรัสเซียละ เอ่อเดินข้ามทะเลไป เดินไปถึงรัสเซียละแล้วก็ตอนนี้ เอ่อ อยู่ตรงกลางทวีป แต่ยังอยู่ฝั่งเอเชียของรัสเซียอยู่นะก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งยุโรปอีกสักพัก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวคืนนี้เดินกลับโรงแรมทัน พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ ที่ วี อาร์ Forever Day ทู เหมือนเดิม ที่ญี่ปุ่น เราเดินทันอยู่แล้วเราเดินได้อยู่แล้ว เดินเก่ง คุณไปเรื่อยตลอดเอาจริงๆว่าแต่ก่อนไม่ใช่เป็นคนไปเรื่อยคือแต่ก่อนอะถ้าให้ทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้เลย ทำได้อย่างเงี้ยที่ทุกวันเป็นอย่างนี้ได้อะเพราะอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ผมบอกเลยนะ สังคมมันหล่อหลอม สังคมสังคมเนี่ยมันน่ะหล่อหลอมให้เราอะ เป็นคนที่ ไปเรื่อย คือเราอะไม่ได้อยากจะไปเรื่อยหรอกแต่ว่าเนี่ย คือพอมันทำงานตรงนี้เยอะเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไงไงคือคนอื่นมันก็เป็นอย่างนี้กันหมด พอคนอื่นมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตามน้ำไปด้วย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เรียนรู้เราก็ซึมซับมาเรื่อยๆเนี่ยพอมันมีอะไรเข้ามาคนโยนอะไรเข้ามาคนเล่นอะไรมาเราก็ต้องเล่นเราก็ต้องทำให้เป็นซึ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราก็เล่นให้ตัวเองเราก็ไม่ได้เล่นให้ตัวเองด้วยมันเผลอพูดเหนอเราก็ต้องพูดเหนอตามไปเรื่อยๆให้คนคิดว่าเราตั้งใจทำอ่าเห็นไหมเป็นทริค เป็นทริคเห็นไหมอ่า เป็นทริคหนึ่งได้คอนเทนต์สองด้วย ฮะเนี่ย สังคมมันหล่อหลอมผมบอกแล้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี มันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดี สงบจังเลยที่นี่ พูนสวยจังเลย สวยเหรอ คือยังไม่นอนเหรอโอ้ my god ไม่มินคือเธอต้องคิดอีกแบบเธอต้องคิดว่า ตอนเนี้ย บ้านเรามันห้าทุ่ม ยังไม่นอนอ่ะไม่แปลก อยากไปญี่ปุ่นมิดเทอมกันซีหนูมาก หนูขา หนูเรียนหมอฟันเนาะหนูเรียนทันตะเนาะ แกต้องเรียนก่อน แกค่อยมาเที่ยวได้ คนไทยเป็นคนตลกถูกคนไทยเป็นคนตลก แต่ตอนนี้เริ่มไม่ตลกละคือก่อนหน้านี้เวลาเราไลฟ์อะ เออเราพยายามจะหาที่เงียบๆถนนเงียบๆที่ไม่ค่อยมีคน เพื่อพูดได้ เพื่อไปเรื่อยได้แต่ตอนนี้เราเริ่มเจอถนนที่มันมีคนละมันเริ่มไม่ค่อยกล้าไปเรื่อยละ เรา ยังอยากเป็นคนไทยที่ที่ดีอยู่ที่ที่มีที่มีมารยาทอยู่ <laughs> เราเราไม่อยากเป็นคนเสียมารยาทไปพูดเสียงดังใส่คนอื่นไม่เอาดีกว่าหาถนนอื่นเดินดีกว่าคุณไปไหนไปเรื่อยครับ ตอบแบบง่ายๆเลยครับผมไปเรื่อยครับ ผมไม่รู้ด้วยผมไปไหน ผมไม่ได้ไปเรื่อยแค่เรื่องที่ผมพูดแล้วเรื่องที่ผมคุยนะ ที่ผมเดินอยู่ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆด้วยเหนื่อยแทนไม่อย่าเหนื่อยแทนเลย มันเป็นเรื่องที่เราทำใส่ตัวเองเราหาเรื่องใส่ตัวเองเอง ไม่มีใครผิดเลยนอกจากตัวเอง และทีนี้เนี่ยพอเราเจอถนนมืดเนี่ยที่มันไม่มีคนอ่ะเราก็ไม่กล้าเข้าไปเดินอีกเพราะมันเป็นถนนเล็ก มันเป็นซอย <laughs> ไม่ใช่ถนนใหญ่ ขอติดถนนใหญ่ที่มันมีไฟสว่างๆหน่อย สนุกไหมคะสนุกค่ะ การไปเรื่อยบางครั้งมันก็สนุกดีมันก็เบาสมองดีเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกัน ชีวิตนี้มีอะไรให้คิดเยอะมากอะคิดเยอะไป เครียด วางแผนเยอะทำทุกอย่างเยอะ ทำในงานไม่เป็นไรเราไปเรื่อยบ้างเราไป ไปอะไรกัน You Thai so good? Yes. My Thai good. I คนไทย If my Thai not good, then not good. If my Thai not good หนัก หนักค่ะ เดินรอบโลกแล้วมั้งไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยครับ แต่จริงๆตอนเนี้ยเริ่มหาทางไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคนมันเยอะทุกเส้นเลย เอางี้ดีกว่า ตัดจบไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า เกรงใจคนอื่นเขา บ๊ายบายเจอกัน